โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้มาในส่วนของการดู list มหาวิทยาลัย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าโอเค ถ้าเราเลือกคณะนี้ มหาวิทยาลัยนี้เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ สมมติพี่เลือกยอนเซ ก็จะไปหาดูว่าโอเค มอยอนเซอยู่ขึ้นต้นด้วยตัว Y ใช่ไหมแล้วก็ไปดูว่าโอเค เราต้องดาวน์โหลดอันไหน ก็จะเป็นอันนี้เลย G K S U Information นะคะ นี่ K ถึง Y K ได้แล้วกดเข้าไปฮะ เลื่อนลงไปหายอนเซ ยอนเซอยู่ท้ายสุดเสมอค่ะ โอเคเข้าไปนะคะ แล้วก็กดตรงที่เป็นไฟล์ Excel เนาะ กดเข้าไปเลย สมมตินี่มาแล้ว ไฟล์มาแล้วค่ะ น้องๆดูเลยค่ะว่าน้องอยากเรียนคณะอะไร สนใจคณะอะไรนะคะ นี่ไปดูชื่อมหาลัยเอ็กชื่อเช็คชื่อมหาลัยถูกหรือเปล่า นี่เรียนวิทยาเขตนี้ อยู่ใน Embassy Track อยู่ Type A หรือ Type B อยู่ Type A นะคะ นี่อันนี้เขาเขาก็สำหรับ University สำหรับ undergraduate นะ อันนี้ก็คือเขาไม่ได้รับยอนเซไม่ได้รับ University Track นะคะ รับแค่ Embassy Track นี่เขียนว่า not applicable ทั้งหมดเลย อ่ะสมมติเราอยากสมัคร국어국문학과นะคะ Korean Language and Literature เนาะ แล้วก็เลื่อนดู ว่าเอ๊ะมันคือ field of study ไหนนะ degree program อะไรเอ่ย เรียนกี่ปี ใช้ภาษาอะไรสอนนะคะ แล้วก็ต้องการ TOPIK ระดับไหน นี่แล้วเขาก็จะมีพวกเว็บไซต์ของคณะสาขาที่เราอยากเรียนแนบไว้ให้นะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลในนั้นได้เดี๋ยวเรามาดูนะคะของยอนเซใช่ไหมพอเข้ามาในของยอนเซใช่ปะเขาก็จะมีลิงก์มีไฟล์หลายอันอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ ไปดูที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะอ่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนตัว guideline ของยอนเซอีกทีหนึ่งว่า โอเคเรามี additional document อะไรที่ต้องเตรียมหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็ก็แล้วไป แล้วก็เตรียมตามที่ N I I I N I I E D เขาบอกไว้ได้เลย นี่มาดูสมมติเราจะเรียน Korean Language and Literature นี่ค่ะอยู่อันแรก ๆ เลย Korean Language and Literature นะคะเลื่อนลงไปดูนี่ก็จะเป็นคณะสาขาต่างๆ เนาะนี่ นี่นะคะ Admission and Schedule นะคะ Application and Submission เขาบอกว่าให้อ้างอิงตามโพสต์ของ N I I E D ได้เลยนะคะ รวมถึงพวก required document ด้วยส่วน announcement นั้น อันนี้น่าจะหมายถึงตัว final announcement จะประกาศภายในธันวาคมนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่นักเรียนที่ได้รับการ confirm รอบสุดท้ายก็จะได้รับแจ้งทางอีเมลนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Embassy Track รอบสุดท้ายคือเขาจะส่งไปให้แต่ละมหาวิทยาลัย คัดเลือกว่ามหาวิทยาลัยไหนเขาต้องการเราบ้าง เออ เราก็จะได้รับคัดเลือก ถ้าเกิดว่าไม่ได้เขาก็จะบอก ถ้าได้เขาก็จะบอก แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้หลายอัน โอเค เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกที่ไหน แล้วก็เลือกไป อันไหนที่เราไม่เลือกเราก็ต้องตอบเขาด้วยนะคะว่าโอเคไม่ เราปฏิเสธเขาไป อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ น้องๆต้องเข้าไปอ่านแบบละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะ นี่นะคะอันนี้มาอันนี้ข้อ ห้า นะคะ Korean Language Proficiency according to the National Institute for International Education นะคะ ย่อๆคือ เอ็น ไอ อี ดี Guidelines นะคะ นักเรียนที่ได้รับการตอบรับนะคะ จะต้องเรียนโปรแกรมภาษาเกาหลีเนี่ย ทั้งหมด หกถึงสิบสอง เดือน หกถึงสิบสอง เดือนอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่ว่า ระหว่างที่เรียนนะคะ สมมติเรียนไป หก เดือน แล้วน้องลองไปสอบภาษาเกาหลี แล้วมันอาจจะได้กึบห้า กึบหก หรือว่ากึบตามที่คณะน้องหรือสาขาน้องต้องการ อันนี้สามารถเข้าเรียนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปเรียนครบ สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่ง ปีใช่ไหม แต่ว่าเรียน หก เดือนปุ๊บสามารถสอบ พอสอบแล้วได้คะแนนอันนี้แล้วก็สามารถเอาไปยื่นที่คณะ หรือว่ายื่นให้กับ แล้วก็ยื่นให้กับ เอ็น ไอ ไอ อี ดี ด้วย โอเคว่าเราผ่านแล้วเราจะเราจะ register เข้าเรียนในระดับ degree แล้วอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะข้อ B นะคะเขาบอกว่าถ้าผู้สมัครสอบไม่ผ่าน Top TOPIK Level สาม นะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฎของ เอ็น ไอ ไอ อี ดี ที่เขามีเนาะ มาต่อที่นี่ค่ะข้อ C สำหรับพวกที่เรียน College of Nursing อะค่ะ อย่างน้อยต้องมี TOPIK กึบห้าหรือกึบหก ก็ถ้าเกิดมีห้าหกก็สามารถเริ่มเรียน degree course ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไป take uh, Korean language program ค่ะ สามารถเข้าไปดูใน guideline ของแต่ละมหาวิทยาลัยที่อยู่ในไฟล์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้นะคะ น้องๆเขาจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้อารมณ์เป็นแบบเป็น overview อะค่ะว่าโอเคเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ก็แล้วไปค่ะ ก็สามารถเตรียมได้ตามตาม application guideline ที่ เอ็น ไอ ไอ อี ดี เขาประกาศไว้ได้เลยเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตัว application form ดีกว่า มาค่ะ นี่เข้ามาแล้วก็มาเจอนี่ไง สองพันยี่สิบห้า Global Korea Scholarship นะคะ Undergraduate Degree Program นะ เดี๋ยว Graduate Degree Program Application Form จะมาใน อี พี ถัดไปนะครับ มาค่ะก็มาเลือกได้เลยว่าสมัคร track ไหน Embassy Track นะคะ 공관 전형 ก็เลือก Embassy Track ถ้าสมัคร University Track 대학 전형 ก็เลือก University Track นะคะ อันนี้สมมติว่าพี่สมมติว่าพี่เลือก Embassy Track นะคะ ก็จะมาสมัครกัน แล้วก็ก็เอานี่เลยค่ะ ยอนเซ มอที่เรารักกันนะคะ นี่ก็ใส่ไปเลย อันเนี้ยพี่เซตคอมพี่ไว้เป็นเป็นเป็น night mode นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสีดำอย่าตกใจไปเนาะ เวลาเซฟออกมามันก็จะเป็นหน้ากระดาษสีขาวปกตินะคะ แล้วอันนี้ก็มาเลยใส่ชื่อมหาวิทยาลัยให้ถูกต้องนะคะ ชื่อมหาวิทยาลัยต้องใส่ตามในตัวไฟล์ Excel อะค่ะ ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้มาค่ะ แล้วก็มาที่ชื่อนะคะ เขาบอกให้ใส่ family name ก่อน ก็ใส่ family ไป สมมติว่าชื่อ family name ชื่อลา นะคะ แล้วก็เป็น given name ก็ Gina แล้ว middle name ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ก็เป็นลาจีน่า แล้วก็มาเลย country of citizenship นะคะ 국가 เป็นคนไทยค่ะ ใส่ไทยแลนด์ไปเลย 국가 แปลว่าประเทศนะคะ เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ list เอกสารทั้งหมดที่เราต้องเตรียมนะคะ เราเตรียมมาไหนแล้วเราก็ใส่เอ่อเครื่องหมายถูกลงไป นี่ค่ะ นี่ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปให้หมดนะคะ อันไหนยังไม่เตรียมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามใส่ทีหลัง หรือไม่เราก็ติ๊กให้ไปให้หมดก่อนค่ะ แล้วเราก็เขียน list แยกเอาไว้ในกระดาษ แล้วก็ค่อยมาติ๊กติ๊กติ๊กว่าโอเคทำไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมติ๊กในฟอร์มเนาะ แล้วเราก็ไปอิงจากในกระดาษ list ที่เราเขียนเองเอาก็ได้นะคะ นี่อันไหนที่เป็น required ก็ติ๊กให้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว uh, required for relevant applicants นะคะ แล้วถ้าเราไม่ได้เข้าข่าย ถ้าแบบถ้าเราสมัครตัว associate degree อ่ะ ก็อาจจะต้องใช้ หรือว่าน้องๆที่เป็นอ่านี่ค่ะ proof of Korean War veterans descendant นะคะทายาททหารผ่านศึก อันนี้ก็จะต้องติ๊กด้วย แต่พี่ไม่มีก็พี่ก็ลบ ก็มาต่อข้างล่างก็จะเป็นตัวเอ่อ score report of valid topic นะคะ หรือเป็น English proficiency test ถ้ามีก็ใส่นะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่มีดีกว่านะคะ และโดยสำคัญถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีจะดีมาก แบบได้เกือบสี่ ห้า หก อะไรเงี้ยค่ะ จะแบบยิ่งได้คะแนนดี แต่อันไหนไม่มีก็ไม่ต้องติ๊กข้ามไปเลยได้นะคะ มามาต่อกันที่ฟอร์มหนึ่งเลยค่ะ Items marked in the red box are required for all applicants นะคะเอ่อพวกข้อมูลที่อยู่ในกรอบสีแดงที่เขาเน้นไว้อะค่ะ ก็คือเราจะต้องกรอกทั้งหมดนะ ไม่กรอกไม่ได้นะคะ ระวังโดนตัดสิทธิ์นะ เราต้องเช็คให้ดีนะคะว่าโอเคเรากรอกหรือยังเช็คแล้วเช็คอีก มาข้อหนึ่ง application track นะคะ 지원 전형 เลือกอะไร embassy track หรือ university track ที่เป็น embassy track ก็ embassy track แล้วกัน ข้อ สอง type of application ค่ะ เราเป็นอะไรอะเราเป็น 일반 หรือเปล่า general general หรือเปล่า หรือเป็น overseas Korean เราเป็นอะไร เราเป็น embassy เราเป็น embassy track general ก็ใส่ general นะคะ แล้วก็ degree program to apply apply อะไรเอ่ย apply bachelor's degree หรือ associate degree เรา bachelor's degree ก็เลือก bachelor's ไปนะคะ ข้อ สี่ decide field of study นะคะ วงเล็บว่า division เราเลือกอะไร ตัว division เนี่ย เราต้องไปดูว่าในมหาวิทยาลัยที่เราเลือกอะค่ะอ่ะ เราของยอนเซ เราก็ไปดูในยอนเซนะคะว่าของยอนเซ division เราคืออะไร เดี๋ยวจะเปิดขึ้นให้ดูนะ ของยอนเซ Korean Language and Literature นะคะ Field of Study เนี่ยวงเล็บว่า division เขาเขียนว่าเป็น Humanities and Social Science นะคะ 인문사회 นี่ก็ไปติ๊กค่ะ ทั้งทั้ง 인문 นะคะ Liberal Arts แล้วก็ Social Science 사회 เขานี่เขาวงเล็บไว้ว่า you can select multiple fields นะคะ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลในไฟล์เอกสารของมหาวิทยาลัยที่เขามีอะค่ะ ในไฟล์ Excel อะว่าเขาเขียนไว้ว่าอะไร แล้วเราก็ติ๊กไปตามนั้นนะอันนี้มาต่อที่ชื่อนะคะ ชื่ออะไร family name อะไร given name อะไร middle name ไม่มีก็ใส่ N A ไปนะคะ แบบที่พี่ขีแบบที่พี่ใส่ และอันนี้รูปก็พอปริ้นออกมาแล้วก็เอารูปสวยๆของเรามาติดรูปที่แบบเป็นทางการเนี่ยรูปหน้าตรง เออดูดีดูดีหน่อยเด้อ <laughs> อย่าเอารูปชูสองนิ้วมานะ แล้วก็มาต่อกันที่ date of birth ค่ะ ไอตัวสีชมพูอย่างเงี้ย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีดำนะ ส่วนช่องที่ไม่ได้ใส่ก็ลบทิ้งไปนะคะ สมมติเกิดปีอะไร สมมติพี่เกิดปี ต้องเกิดปีอะไรวะเนี่ย อ่ะ เกิดปี สองพันหก แล้วกัน ถ้าเกิดสมมติเกิดเดือน แปด ก็ใส่ ศูนย์แปด เกิดเดือน เก้า ใส่ ศูนย์เก้า อย่างนี้นะคะ วันวันวันเกิดก็เหมือนกันนะ เกิดวันที่ เก้า ก็ใส่ ศูนย์เก้า แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ก็ดีนะคะ เปลี่ยนเป็น Times New Roman แล้วก็ gender ค่ะ เพศอะไรเพศชายก็เป็น male ผู้หญิงเป็น female นะคะ ถัดมาเป็น country of citizenship นะคะ 국적 ก็เป็น Thailand ค่ะ เป็น Korean citizenship หรือเปล่า ไม่ใช่ก็ no นะ แล้วก็ applicants parents เป็น Korean citizenship หรือเปล่า ใช่ใส่ yes ไม่ใช่ใส่ no นะคะ นี่แล้วก็มาในต่อของ address อยู่หมู่บ้านอะไร เลขที่อะไร อันนี้ของปลอมทั้งหมดนะ ไม่ต้องเชื่อ หนึ่งอยู่พี่อยู่เอ่อบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่บ้านใจดีนะคะ เอ บี ซี Road อยู่ sub district อะไรดีล่ะ Sub district Lily อ่า แขวงลิลลี่นะคะ หรือ <laughs> หรือตำบลลิลลี่ แล้วอยู่ไหน อยู่ห้วยขวางไหม อยู่ห้วยขวางก็ได้ ห้วยขวาง District นะคะ แล้วก็ Bangkok ก็เลขไปรษณีย์ห้าหลักค่ะ อันนี้ใส่มั่วๆนะคะ ไม่ใช่ข้อมูลจริงนะ ไม่ <laughs> อย่าด่านะคะ อย่าเพิ่งดราม่า นะคะ แล้วก็ตามด้วย เบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ใส่บวกหกหกไป บวกหกหกคือ country code ของไทยเนาะ ก็บวกหกหก แล้วก็เว้น แล้วก็ใส่เบอร์เรานะคะ นี่ อันนี้เบอร์พี่ อันนี้ไม่ใช่เบอร์จริงนะคะ <laughs> แล้วก็ตามด้วย อีเมล อีเมลก็ใช้อีเมลที่มันดูแบบเป็นทางการ แล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็เช็คให้ถูกด้วยว่า โอเค อีเมลที่เราใส่มันถูกต้องหรือเปล่า ตามที่เป็นอีเมลของเราจริงๆหรือเปล่า ไม่งั้นเขาก็ติดต่อไม่ได้ โดนตัดสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเขาประกาศผลสมมติผ่านขึ้นมาไม่รู้เรื่อง ตัดสิทธิ์นะคะ นะ แล้วก็มาต่อที่หน้านี้นะคะ language abilities มี TOPIK level หรือเปล่า มีก็ใส่นะคะ กึบอะไร กึบสาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็ใส่วันสอบ เดี๋ยวอันนี้วันสอบไม่ใช่วันสอบจริงตามที่เขามีนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเพราะว่าขี้เกียจเอาออกมาดู แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีดำนะคะ แล้วแล้วก็คะแนนภาษาอังกฤษเรามีหรือเปล่า หรือว่าเราไม่อยากใส่ก็ลบตัวเอ่ออักษรสีชมพูไปนะคะ อันนี้เลื่อนลงมาก็เป็น level of education ก็จะใส่ข้อมูลโรงเรียนที่เราเคยเรียนต่างๆ ว่าเรียนโรงเรียนไหนนะคะ โรงเรียนอยู่ในประเทศอะไร แล้วก็เข้าเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ อันไหนที่เขาเป็นสีชมพูเปลี่ยนให้เป็นสีดำให้หมดนะคะ ที่เราต้องใส่ แต่ถ้าอันไหนที่เป็นข้อมูลที่เราไม่มีหรือเราไม่ใส่ก็ลบทิ้งนะคะไปแล้วก็ใส่ว่า date of graduation นะคะ เรียนจบเมื่อไหร่ ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่จบนะคะ ก็จะไปใส่ในช่อง date of expected graduation นะ ว่าโอเค เราจะจบเมื่อไหร่ แล้วก็ใส่ไป ถ้ายังไม่จบนะคะ ถ้ายังไม่จบใส่ช่องข้างล่าง ถ้าจบแล้วใส่ช่อง date of graduation อันนี้ อันนี้ของอะไร อันนี้ของ associate degree อันนะอันนี้อ่าอันนี้เราไม่ได้สมัคร associate อันนี้เราไม่เกี่ยวเราก็ไม่ต้องใส่ นี่ค่ะอันนี้ช่องนี้นะคะสำคัญ Have you ever earned a bachelor's degree in the past? เคยไหมคะ ถ้าเคยก็ yes ถ้าไม่เคยก็ no ค่ะมาในส่วนของเกรดนะคะ เราก็ต้องใส่เกรด อันนี้ อันนี้ใส่อ้างอิงตามในใบเกรดได้เลยเนาะ เกรดที่ไทยเราก็จะใช้เป็น สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย ได้เกรดเท่าไหร่ก็ใส่ไป ช่องล่างก็ใส่ สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน แต่พอมาช่องข้างหลังนะคะก็จะเป็น score percentile เนาะอ่านับเป็นร้อย เราก็ไปดูค่ะ ใน appendix ในในเอ่อ application guideline ว่าเขาเทียบได้เท่าไหร่ สมมุติหนูได้เกรด สมมติหนูได้เกรดเอ่อสามจุดห้า ก็ไปดู สามจุดห้า ใน สี่จุดศูนย์ scale ได้ ถ้าถ้าเทียบกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่าไหร่นะคะ ก็ไปดู ได้ เก้าสิบ นี่ก็เอา เก้าสิบ มาใส่ จัดหน้าให้สวยงามค่ะ เลื่อนลงไปอีก นี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่เอานี้เหมือนสังเกตดูตรงนี้มันจะมี must be confirmed by the school หรือ university yes or no อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าตัวพี่เองไม่เคยสมัคร ถ้าน้องๆ คนไหนที่เคยสมัคร แล้วผ่านมาเห็นคลิปนี้รบกวนเอ่อคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะคะว่า มันต้องเลือกอะไรเนาะหรืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสำหรับคนที่แบบ expect to graduate หรือเปล่า นี่ค่ะ ข้อต่อมาเลื่อนลงมาก็จะเป็น uh, original academic transcript นะคะ แต่อันนี้เขาไม่ได้ทำ red box ไว้อะเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนพวกแบบ เดี๋ยวนะ โอเค มา ได้เท่าไหร่ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ที่มีก็ใส่ ถ้าใครที่ไม่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ เพราะอันนี้เหมือนจะเป็นเกรดสำหรับคนที่เคยจบปตรีมา คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็เข้ามาต่อกันที่ข้อ เก้า ค่ะ choice of university and department อ่า อันนี้สำหรับ embassy track นะคะ น้องๆเลือกอะไรกัน แล้วเลือก embassy track นะคะต้องมีทั้งหมด สาม choice ว่าเราเลือกมหาวิทยาลัยไหนบ้าง เราก็ไปดูใน เอ่อ ใน Excel เลยค่ะ น้องเลือกยอนเซเนาะ ไปดูที่ยอนเซ ไปดูที่ยอนเซว่าโอเค ชื่อมหาวิทยาลัย แล้วก็ก๊อปมาเลย เป็นไปได้ก๊อปใน Excel มาใส่เลยค่ะ ก๊อปใน Excel มาใส่ของพี่มันใส่ไม่ได้อะไม่รู้ทำไม แต่ก็ก๊อปมาใส่เนาะแล้วก็ field of study นะคะวงเล็บ division เราไปดู division ภาษาอังกฤษ เขาเขียนไว้ว่าอะไร เขียนว่าเป็น humanities and social science ก๊อปมาเลยค่ะ ก๊อปมาเลยค่ะน้อง วินาทีนี้ขี้เกียจได้นะคะ ไม่ต้องพิมพ์ ก๊อปมาเลยเอาที่ถูกต้องที่สุด นี่แล้วก็ department ค่ะก๊อปมาเลยค่ะก๊อปมาเลยมาใส่นะคะแล้วอันนี้ช่องสุดท้าย other อ่าเป็นพวกแบบ major ซึ่งอันนี้มีไหม ไม่มีของยอนเซ ไม่มี major แยกลงไป ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ปล่อยว่าง หรือว่าจะใส่เป็นตัว N A ก็ได้นะคะ แล้วก็ choice choice สอง choice สามก็ทำเหมือน choice หนึ่งที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ มาข้อ สิบ ข้อ สิบ previous visits to Korea or currently residing in Korea if any เคยไปเกาหลีหรือเปล่า เคยไปทำอะไรนะคะ ใส่ข้อมูลไปให้หมด แล้วก็ไอ้พวกที่สมมติว่าสีชมพูพวกนี้เราก็ใส่ข้อมูลแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำนะคะนี่ไปเรียนภาษานะคะ ไปใช้วีซ่าอะไร ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน ไปทำอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าไปเรียนเนี่ยก็ใส่ uh affiliated organization ก็คือชื่อชื่อหน่วยงานชื่อองค์กรที่เราไปเรียนนะคะ แล้วก็วีซ่าตอนไปใช้วีซ่าอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มี ถ้าสมมติว่าเป็นแบบไปเที่ยวธรรมดาเงี้ยเราไม่มีเราก็ใส่ เอ็น เอ ได้ นี่แล้วก็ไปเที่ยวนะคะ ก็ไม่มีวีซ่าใช้ เค อี ที เอ ก็ใส่ เค อี ที เอ เนาะ แล้วก็ไปทำอะไรไปที่ไหนนะคะ ไปปูซาน ไป travel ไปช่วง period ไหน เราก็ใส่ตามข้อความข้างบนนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีดำ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น Times New Roman ด้วยนะ นี่มา มาข้างล่างนะคะ เขาบอกว่า previously received scholarship from Korean government or institutions if any มีหรือเปล่า น้องๆมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ลบทิ้งเลยค่ะ ลบทิ้ง ข้อมูลสีชมพูอย่าอย่าลืมนะ ข้อมูลที่เป็นสีชมพูตัวอักษรสีชมพู ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ต้องลบทิ้งนะคะ แต่อันไหนที่เรามีข้อมูลต้องใส่เราก็ใส่แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลเป็นสีดำเนาะแล้วก็อ้างอิงตาม pattern เขานะคะว่าข้อมูลต้องกรอกในรูปลักษณะแบบไหน วันที่เขากรอกแบบไหนในตัวอย่างเราก็กรอกไป ช่องไหนที่เราไม่ได้มีข้อมูลเราก็ใส่ เอ็น เอ ไปค่ะ จะได้โน้ตให้เขาว่าโอเค เราไม่ได้ข้ามนะ หรือว่าเราไม่ได้ลืมที่ไม่กรอก แต่ว่าเราไม่มีข้อมูลนั้น โอเค อันนี้ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นด้วยลายมือนะคะ ทั้งวันที่ชื่อจริงนามสกุลเต็ม แล้วก็ signature เรา แต่อันนี้เดี๋ยวจะเขียน เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูว่าเขียนต้องเขียนยังไง แต่อันนี้แนะนำให้ปริ้นออกมาแล้วเขียนนะ ด้วยลายมือของเราเองนะคะ นี่ชื่อก็ชื่อชื่อจริงนามสกุลจริง จีน่ารา แล้วก็ signature นะคะ ใส่ไป ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ personal statement เดี๋ยวข้ามไปก่อน study plan ก็ข้ามไปก่อน เดี๋ยวมา อี พี หน้า อี พี หน้าหน้า recommendation ก็ข้ามไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดู อ่าต่อที่ form ห้า จี เค เอส applicant agreement นะคะ ติ๊กให้หมดเลยค่ะ ติ๊กไปก่อน เดี๋ยวค่อยปริ้นแล้วมาอ่านเอาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ว่าแบบว่าเป็น agreement ข้อตกลงที่โอเคเราต้องยินยอมในการให้ข้อมูลเขาอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของกฎต่างๆ ติ๊กไปให้หมด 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 แล้วก็นี่มาอ่านข้อมูลตรงนี้มีอะไรต้องติ๊กไหม อันนี้ agree อ่านไม่ได้เนี่ย อันไหนไม่ได้น้องก็ปริ้นออกมานะคะ หรือไม่ก็สร้างช่อง สร้างกล่อง แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูก แล้วก็เอาไปวาง เหมือนที่พี่ทำตอนแรก แล้วก็เซ็นนะคะ เซ็นต้องเซ็นด้วยลายมือจริงๆนะ ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นนะคะ แล้วก็มาต่อที่ฟอร์มหกนะคะ personal medical assessment เนาะ เป็นเพศอะไรล่ะ male หรือ female ส่วนสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไป แล้วก็หนักสัก ห้าสิบ แล้วก็โอเค question เกี่ยวกับนี่สุขภาพเราเป็นยังไงนะ มีโรคเบาหวานหรือมีภูมิแพ้ หรือว่าเคยแบบติดโรคอะไรหรือเปล่า เคยนอนโรงพยาบาลหรือเปล่า อะไรพวกนี้ ใส่ตามความจริงนะคะ อย่าไปโกหกเขาเนาะ นี่เบื้องต้นก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอันอื่นพวก personal statement study plan แล้วก็ recommendation letter เดี๋ยวมาต่อให้ อี พี อื่นๆ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ โอเค เบื้องต้นก็แค่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยว อี พี นี้ขอตัวไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี สาม กลับมาต่ออ่าของ application form ของ จี เค เอส G นะคะ หรือว่า graduate เนาะ อันนั้นก็จะมีเยอะกว่า เยอะกว่าของ undergraduate นิดหน่อย นิดหน่อยแหละ อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย